สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทินชาติกุลครับ Talk to Way ครับท่านผู้ชมคงจะเห็นภาพนะครับเป็นคลิปที่มีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับจากขอนแก่นนะฮะเข้าไปดีเบตเข้าไปโต้แย้งเข้าไปถกเถียงกับนายปิยบุตรแสงกนกกุลที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นในการที่นายปิยบุตรนั้นถูกทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเชื้อเชิญให้ไปบรรยายนะครับก่อนหน้านั้นก็จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งครับที่ทางทีมทางคณะของคุณลุงคนนี้นะครับจะขอเข้าไปร่วมฟังการบรรยายของนายปิยบุตรแต่ทีมงานของนายปิยบุตรนั้นเนี่ยไม่อนุญาตให้เข้าไปจนมีเหตุนะครับปากเสียงมีการทะเลาะมีการโต้แย้งกันขึ้นมานะครับแล้วก็มีภาพออกมาถึงสีหน้าท่าทางของนายปิยบุตรที่น่าเจือนๆนะครับแล้วก็ต้องมาเชื้อเชิญให้คนที่เข้าไปอยากจะไปร่วมฟังด้วยเนี่ยเข้าไปในห้องนะครับทั้งสองคลิปทั้งสองเหตุการณ์นี้นะครับเนี่ยวันนี้ผมจะขอนำท่านผู้ชมนะครับไป คุยนะครับไปเปิดใจกับคุณลุงนะครับชาวขอนแก่นผู้ซึ่งนะครับเป็นชาวบ้านแต่กล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาโต้แย้งกับด็อกเตอร์อย่างนายปิยบุตรนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณลุงสุเนตรแก้วคำหารนะครับหรือนะครับคุณลุงชัดในอีกชื่อหนึ่งครับครับท่านผู้ชมครับขณะนี้คุณลุงอยู่กับผมในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ คุณลุงชัดครับผมเวทินนะครับจากทอล์กทูเวครับทิศทางไทย
ครับ
ครับอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าวันนั้นเป็นไงมาไงครับที่ได้ไปเจอกับคุณปิยบุตรนะครับ
ครับ ครับ อ๋อก็อย่างนี้ครับแต่อาจารย์ก็คือ เราไปเคยไปยื่นหนังสือถึงอธิการมหาลัยว่าทำไมให้มีการจัดกิจกรรม ที่มีอาจารย์ที่มีแนวคิดฝักใฝ่ล้มเจ้ามาจัดกิจกรรมบ่อยๆทีนี้พอเราไปยื่นหนังสือเสร็จ
อ๋อครับ
เราก็เห็นข่าวออกมาว่า มีคณะนิติศาสตร์เชิญอาจารย์ปิยบุตรมาบรรยายเรื่องนี้อีกอ้าว ก็เลยว่าชาวขอนแก่นเรา ไม่ได้มีความหมายอะไรในการที่ พูดเพื่อที่จะให้ทางโน้นเขา จัดการหรือทำอะไรสักอย่างเลยหรือ
อือฮึ
ถ้างั้นถ้าไม่ทำพวกเราก็ ไปขอ เข้ารับฟังแล้วก็จะตั้งคำถามว่าสิ่งที่คุณมาพูดและบรรยายนั้นมันจะถูกต้องไหมอย่างไง
อือฮึ
แค่นั้นแหละครับ
ครับอ๋อก็คือว่า
แต่
ครับเชิญนะพี่
พอปรากฏไปถึงหน้างานเขาก็ประกาศว่าอ้าวจากสาธารณะทีนี้จะไม่ให้ใครเข้าพวกเราก็เลยไปถกเถียงกันแค่นั้นครับ
อ๋อคือตอนแรกเนี่ยไปยื่นหนังสือแล้ว ถาม มหาลัยก็ไม่ได้ตอบใช่ไหมครับว่าทำไมถึงให้พวกนี้มาจัดอะไรยังไง แต่ว่ามีการจัดงานซ้ำขึ้นมาอีก
ครับก็คือที่ผ่านมาอย่างเอา คุณทรายนะ มาบรรยายให้นักศึกษาฟังที่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น พอจัดเสร็จแล้วก็มีการออกมาโชว์3 นิ้วกันซึ่ง
อืมอืม
คุณทรายเป็นแม่ยกของม็อบ3 นิ้วเราก็ทราบกันดีอยู่นะครับ
ครับครับ
ทีนี้เราก็เลยมีปัญหาคาใจว่าทำไมมหาลัยคุณถึงยอมให้มีการจัดกิจกรรมอย่างนี้ทั้งที่คุณเป็นสถาบัน การศึกษาของรัฐเนี่ย
ครับ
พอวันที่เราไปยื่นหนังสือปรากฏว่าทางอธิการไม่อยู่ก็ให้รองมา
โอ้ อือฮึ
รับก็มาคุยเรื่องว่าเราเป็นกลางทางการเมืองอย่างโน้นอย่างนี้ซึ่งเราก็ถามว่า เรื่องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์มันไม่ใช่เรื่องการเมือง
ครับครับ
แล้วมาท่องคำว่าเป็นกลางนี่เราก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ประมาณนั้นแหละครับ
ครับครับอ่าฮะ
พอดียิ่งมา บอกว่ามามีกิจกรรมให้ เชิญอาจารย์ปิยบุตรมาบรรยายเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
สู่ประชาธิปไตยหรือเสริมความแกร่งให้กับเผด็จการนี่พวกเราก็ยิ่งอ้าวถ้าอย่างนั้น เราก็อยากจะไป
รับฟัง
ตั้งอยากจะไปฟังแล้วก็ตั้งคำถามดูซิว่าสิ่งที่คุณพูดมามันจะถูกจะผิดให้ข้อมูลครบถ้วนไหมอย่างไงเท่านั้นแหละครับ
ครับตอนแรกนี่เขาบอกว่าจะเปิดให้ฟังได้ทุกคนใช่ไหมฮะแต่พอทีมหรือว่าคณะของพี่ไปเขาก็ ต้องไม่ให้เข้าก่อนถูกไหมฮะหมายถึงว่า
ครับทีแรกบอกว่าภาคเช้าจะเป็นบรรยายให้นักศึกษาฟัง ภาคบ่ายจนถึง 4 โมงเย็นน่ะจะบอกว่าให้คนทั่วไปเข้ารับฟังได้
อ๋ออ๋อ
แต่พอเราเข้าไปแล้วเขาก็มีผู้จัดงานน่ะที่อ้างตนว่าเป็นผู้จัดงานก็ มาทำท่านักเลงใส่ว่า มันเป็นสิทธิ์ของเขาในฐานะผู้จัดงานจะ เราไม่เปิดให้คนนอกเข้าพวกเราก็เลย
อ้าว
โต้ไปว่าเอ้าไหนพวกคุณประกาศว่าเป็นสาธารณะ ก็ย่อมมีสิทธิ์เข้าฟังได้ทุกคน
อืม ครับ อืม
มหาลัยนี้ก็เป็นมหาลัยของทุกคนมันไม่ใช่ของพวกคุณคนเดียวนี่
ครับครับ
เพราะนั้นเราไม่ได้มาเกะกะระรานในการที่จะหาเรื่องใครนะแต่ว่าเราต้องการมาฟังในเชิงวิชาการ
ครับครับ
ถ้าคุณเป็นวิชาการที่สุดจริตจริงอ่ะ ไม่มีอะไรแอบแฝงคุณก็ต้องพร้อมที่จะให้พวกเราเข้าไปสิ
ครับถูกต้องถูกต้อง
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ก่อนที่จะเข้าห้องประชุมเป็นที่อย่างที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วครับอาจารย์
เออใช่ใช่ผมเห็นคลิปอยู่กับพี่ที่มีปิยบุตรเขาออกมาบอกว่าอะไรแบบทำหน้าเจือนเจือนหน่อยนะฮะบอกว่าก็ไปฟังดิครับไปฟังดิครับพูดอยู่ได้แค่นั้นอย่างเดียวอันนั้นเป็นไงฮะเป็นไง
พูดได้แค่นั้นแล้วก็มาย้ำว่าคนรักสถาบันกษัตริย์มีอย่างนี้เหรอ แล้วก็ ทำอย่างนี้ไม่เป็นผลดีต่อสถาบันเลยนะอะไรพูดย้ำอยู่นั่นแหละก็เลยผมก็เลย
อ่า นะฮะ
ได้ไปสรุปให้ฟังว่าถูกผมเห็นด้วยไม่ว่าฝ่ายไหนพูด หรือแสดงท่าทีอย่างที่คุณพูดมามันก็ไม่ถูกหรอก
ครับ
แต่ที่ผ่านมาคุณก็ต้องยอมรับสิว่าพวกคุณและลูกศิษย์ของคุณเนี่ยมันแสดงกิริยาวาจาก้าวร้าวต่อยเถื่อนแค่ไหน
อืมฮึ
แล้ว แล้วก็มีทีมงานของเราคนหนึ่งก็ถามว่าไปสาดสีไปทำโน่นนี่คุณเคยตำหนิบ้างไหม
อืมอืมอ๋อโอเคโอเค ผม
เขาก็เลยว่าถ้างั้นไปรับฟังผมในห้องเชิญครับเชิญครับนั่นแหละโอ้ผมก็เลยตอบไปว่าผมตั้งใจว่าฟังผมไปฟังอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
อ๋อ ครับ อ๋อเขามาว่าเราว่าเป็นแบบว่าเนี่ยทำแบบนี้แล้วจะทำให้แบบเหมือนกับว่าพวกเป็นพวกรักเจ้าแล้วมาทำแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่าแต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ดูเลยว่าเวลาเด็กๆออกมาจาบจ้วงอะไรแบบเนี้ยไม่เคยห้ามไม่เคยเตือนใช่ไหมฮะเราแย้งไปแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อืมอืม
ก็คือพฤติกรรมผมก็บอกว่าแม้แต่
อ่า
ในเพจของฝ่ายพวกคุณเนี่ย
ครับ
พอผมเข้าไปโพสต์อะไรสักอย่างหรือใครมีใครไปโพสต์นี่ โดนด่าออกมาด้วยถ้อยคำหยาบคายทั้งนั้นซึ่งมันไม่ใช่คนที่เป็นปัญญาชนหรือมีความรู้กันเลยที่จะทำแบบนั้นผมก็พูดอยู่
ทัวร์ลง เออ อ๋อโอเค พอเราพูดแบบนี้เขาเลยยอมไม่เข้าไป
ก็ คงประมาณนั้นแหละครับก็คล้ายๆกับว่าเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าว่า
อ่า อ๋อ
ไม่ต้องการให้ตัวเองประกาศสาธารณะแล้วมากลับว่าไม่ให้เข้าเป็นเฉพาะนักศึกษากับบุคลากรในมหาวิทยาลัยประมาณนั้นพวกเราก็เลยต้องโต้แย้งด้วยหลักการและเหตุผลไป
อ๋อนะฮะ ครับครับ
ถึงยอมให้พวกเราเข้าไปรับฟัง
ครับครับทีนี้เป็นไงครับพอพี่เข้าไปแล้วในนั้น มีเขาพูดเรื่องอะไรบ้างครับผมเห็นมีคลิปที่พี่
เขาพยายามที่จะพูดเรื่องการ แก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาที่ไปว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นี่ เมื่อจะเข้าสู่การโหวตเพื่อแก้ไขปรากฏว่าถูกนักการเมืองพรรคการเมืองที่ไม่ได้จริงใจคว่ำวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญลงไป
ครับพี่
นะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
โดยเขาได้อ้างศาลรัฐธรรมนูญว่า วินิจฉัยว่าในเมื่อ รัฐธรรมนูญเป็น ประชาชนสามารถสถาปนาได้เพราะนั้นเราก็สามารถที่จะ ใช้พลังของประชาชนยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระต่างๆได้ถ้าเราได้รับการแก้ไข
อืม
เขาก็พูดประเด็นอันนี้นะครับอันหนึ่ง
ครับครับครับอืม
อันที่สองเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เหตุที่ต้องแก้ไขเพราะว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่สืบทอดอำนาจมาจากรัฐบาลคสช.
ครับ
พอมาถึงตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าขืนปล่อยไปอีกผมคิดว่าคนจะเข้าใจผิดอีกผมก็เลยยกมือขึ้นบอกว่าผมเห็นแย้งกับอาจารย์นะครับ
ครับครับ
การรัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างมาโดยรัฐบาลคสช.ก็จริงแต่เขาก็เอามาให้ประชาชนลงประชามติซึ่งผ่านการรับรองถึง 16.8 ล้านเสียง
ครับ
แล้วคุณทำไมไม่ยอมรับคนเสียงส่วนใหญ่ขนาดนี้ คนที่ไม่รับก็มี10
อืม
ล้าน กว่าคนเอง
ครับ
และถ้าหากว่ามันใช้ไปแล้วมันมีปัญหา เราก็ กลับมาแก้ไขโดยกระบวนการประชาธิปไตยที่พวกคุณชอบท่องสิ
อืมอืม
ก็เอากลับขึ้นมาว่าประชาชนอยากแก้ยังไงแบบไหน ผมก็บอกเขาไปอย่างนั้นเพราะทำไมจะต้อง เอาคนไปลงถนน
อืม
ทำให้คนเกิดปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวาย
ครับ
ให้คนไทยขัดแย้งกันแล้วก็นำไปสู่การฆ่ากัน มันก็จะไปเข้าทางของต่างชาติ
ครับครับ
ซึ่งที่ผ่านมาต่างชาติผมก็เลยเน้นโดยเฉพาะ CIA นี่แหละมันตัวการ
อืม
ที่มันต้องการ อยากให้คนไทยนี่ ไม่เกิดความสงบเป็นการแทรกแซงกิจการภายในอย่างนี้มันใช้ไม่ได้
ครับ ครับ อืม
ซึ่งคนที่เป็นเด็กนักศึกษาที่เป็นคนพิธีกรพยายามจะตัดบทผมเลยบอกว่า ผมต้องพูดให้จบ
อืมอืมอืม
นั่นแหละก็เลยเกิด และเวลาที่เขาพูดอยู่ในตรงนั้น ก็ มีการยกป้ายว่ายกเลิกม.112
อืมอืม
และในถ้อยคำที่มันได้อัดคลิปไม่หมดก็คือผมบอกว่า ถ้าคุณจะแก้ไขรัฐธรรมนูญคุณก็ต้องไปตามขบวนการประชาธิปไตย
อืม
อย่างที่คุณพูดมาแบบอารยชนแบบผู้มีปัญญา
ครับ อืม
แต่สิ่งที่ผมขอก็คืออย่าไปแตะมาตรา112 ก็แค่นั้นเอง
ครับ ครับ อืม เขาใช้เวลานานไหมครับในห้องนั้นเนี่ยพี่ที่เข้าไป
ก็มีอย่างนั้นแหละครับอาจารย์
พี่เข้าไปฟังเนี่ยแกพูดนานไหมฮะปิยบุตรเนี่ย
น่าจะประมาณ40กว่านาทีนี่แหละครับ
อ๋อ
ครับ
ครับมีพูดแบบเข้าข่ายจับจ้วงอะไรไหมฮะพอมีคนเข้าไปฟังด้วยเนี่ย
โอ้เขาระมัดระวังตัวมากเลยครับอาจารย์
เหรอฮะอ๋อ
แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีพยายามพูดถึง
อ๋อ
เรื่องสามารถแกก็ยังบอกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้
ครับ
สำหรับหมวด1หมวด2เนี่ย
ครับครับอ๋อก็ยังยืนยันนะฮะ
แต่ แกไม่ได้พูดเหมือนกับที่แกไปพูดที่อื่นนะไม่ได้ชัดเจนแล้วก็ไม่
อ่าอ่าอ่า
ถึงขนาดว่าน่าเกลียดมากแหละเพราะว่าคงจะระมัดระวังตัวมากที่สุดวันนั้น
ครับ ครับครับครับอ๋อ แล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับโอเคเอาเชิญพี่ก่อนครับครับเชิญฮะ
เพราะว่าถ้า เกิดว่าเขาพูดแบบอย่างที่เราเคยดูคลิปหรือการบรรยายที่อื่นมา
อืมอืม
พวกเราก็คงไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกครับ
ครับครับครับอืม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 แต่ไม่ได้มีเหตุการณ์ไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรใช่ไหมก็คือไปฟังแล้วก็โต้แย้งกันด้วยหลักการด้วยอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักการเพียงแต่ว่าเขา คนในฐานะเขาเป็นคนจัดงานเขาก็พยายามที่จะเบรกหรือพยายามที่จะตัดตอนเราอยู่
อ๋ออ๋อครับ
แต่ว่าเราก็พยายามรักษา บรรยากาศและที่สำคัญก็คือ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเราก็แม้เราจะเป็นคนบ้านนอกคอกนาแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีอารยชนพอสมควร
ครับ
มีรู้จักมารยาท
อืม
เวลาเราอยากจะพูดเราก็ยกมือขอพูด
ครับ ต้องถือว่ากล้าหาญมากนะครับพี่เพราะว่า
ก็
เป็น ชาวบ้านเนี่ยไปกล้าท้ากับระดับด็อกเตอร์อย่างปิยบุตรเลยนะฮะพี่นี่ต้องตบมือให้เลยนะฮะ
ก็ขอบคุณพี่น้องแต่ว่าทั้งหมดมันออกมาจากหัวใจครับอาจารย์
ครับครับพี่ครับ
มันมาออกมาจากหัวใจแล้วก็มันมาจากประสบการณ์ชีวิตของเรามาทั้งชีวิต
ครับ อืม
และที่สำคัญก็คือ เขาพยายามพูดอีกตอนหนึ่งซึ่งผมว่าจะตอบนักศึกษาที่ถามผมมาแต่ว่าเขาไม่ให้เวลาผม
อ๋ออ๋อ
ก็คือประเด็นว่าเขาจะแก้ไขเขาบอกว่า 16.8 ล้านเสียงเพราะว่าเขามีนักศึกษาคนหนึ่งบอกว่าเพราะโดนให้ข้อมูลไม่ถูกไม่ครบถ้วน
ครับ
เขากับครอบครัวก็เลยไปลงหมด แล้วทำไมว่าถ้าจะลงวันนั้นทำไมไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งพูดถึงข้อมูลว่าข้อเสียมันมีอะไรบ้างอ่ะก็ถูกจับประมาณนั้น
อืม อืม
ผมว่าจะตอบนะครับเขาไม่ให้ผมตอบเขาตัดไป
อืม อืม
ในเรื่องประเด็นนี้
ครับครับ
ซึ่งถ้าผมตอบผมก็ตอบได้ผมก็มีข้อมูลนะครับ
ครับครับ
แต่สิ่งที่ผมบอกอาจารย์ปิยบุตรย้ำตลอดเวลาว่าคุณในฐานะอาจารย์นี่คุณเป็นนักวิชาการคุณต้องให้ข้อมูล กับนักศึกษา ให้มันครบถ้วน
อืม
ไม่ใช่เอาเฉพาะด้านเดียวหรือด้านที่ตนเองต้องการ
ครับ
มาพูด เพราะไม่เช่นนั้นมันก็จะทำให้ลูกหลานหรือนิสิตนักศึกษานี่เขา รับข้อมูลไม่ครบถ้วนแล้วมันก็จะกลายเป็นปัญหา อย่างเช่นทุกวันนี้แหละครับ
ครับถูกต้องครับ แล้วหลังจากนี้จะยังไงต่อครับพี่ เห็นว่าจะมีการจัดงาน
ก็วันที่ 27นี้ ผมจะเชิญคุณหมอวรงค์กับดร.นนท์มา
ครับ
จัดเสวนาเรื่องรัฐธรรมนูญกับ
อืม
การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับครับ
แล้วก็มาตรา112เพราะนั้น ถ้าวันนั้น ท่านนายธนาธรกับอาจารย์ปิยบุตรว่างก็เชิญได้นะครับ
อ๋ออ่าครับครับประกาศ
เราจะมาแลกเปลี่ยนกันนะ
อ่าฮะ
ว่า ระหว่างข้อมูล ที่มันถูกต้องและก็ครบถ้วนเนี่ยมันต้อง
ครับ
เป็นแบบไหนอย่างไรเราเปิด เอาข้อมูลเอาเหตุผลเอาความจริงมาพูดกันเพื่อที่จะให้ สังคม ได้รับรู้ทุกๆฝ่ายไม่ใช่ไปพูดเอาแต่เฉพาะ ในสิ่งที่ตนเองต้องการประโยชน์อย่างนั้นผมว่ามันใช้ไม่ได้หรอกครับ
ครับครับจัดที่ไหนครับพี่
เพราะนั้นก็ฝากทางอาจารย์ เชิญชวน นายธนาธรกับอาจารย์ปิยบุตรมาด้วยก็แล้วกัน
<laughs> ได้ครับได้ครับจัดที่ไหนครับพี่จัดที่ไหนครับ
ครับ จัดที่ขอนแก่นครับที่คิดว่าน่าจะเป็นเดี๋ยวนี้ส่วนสถานที่รอ confirm อีกทีหนึ่งน่าจะ
อ๋ออ๋อ
ไม่ที่โกสะก็ ในตัวเมืองขอนแก่นนี่แหละครับอาจารย์
เอาเดี๋ยวผมติดตามผ่าน โซเชียลมีเดียของพี่นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะช่วยประสานให้อีกทางหนึ่งที่ทางไทยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับครับครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นนะครับ15 นาทีกว่าๆครับผมได้สนทนานะครับในทุกๆประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับคลิปทั้งสองคลิปและก็ประเด็นที่มีอื่นๆที่ไม่ได้ปรากฏเป็นคลิปกับคุณลุงชัดนะครับชาวขอนแก่นและก็คุณลุงฝากเชื้อเชิญมาครับถึงนายธนาธรถึงนายปิยบุตรนะครับว่าจะมีการเชิญคุณหมอวรงค์จะมีการเชิญดร.อานนท์ไปเพื่อให้ความรู้กับชาวขอนแก่นที่ในวันสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ วันเวลาสถานที่นัดหมายกันอีกทีหนึ่งแต่อยากจะขอชวนเชิญตรงนี้ไว้เลยครับปิยบุตรธนาธรพร้อมหรือไม่ถ้าคิดว่าตัวเองนะครับมีความรู้ให้ความรู้รอบด้านแก่เด็กแก่ประชาชนได้ งานนี้ทางคุณลุงชัดทางชาวบ้านจังหวัดขอนแก่นทางประชาชนชาวขอนแก่นเชื้อเชิญครับดูสิครับว่าธนาธรกับปิยบุตรจะกล้ารับคำท้าหรือไม่ ติดตามกันครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย